ถึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกแปลก ตึงเลิกกันเลย
ค่ะเดือกันค่ะ ถึงจ้านไม่ใช่เหมือนเพื่อนจ้านพอขำจะนอนได้เนี่ย ถึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ถึงจ้านพอเกขำจะนอนนะ ถึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
ไปพวกเขาเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกก็แล้ว เนื้อดีไม่ดีได้รู้ นะ
ค่ะ
แต่ตึงเหลือกันแล้ว
เดือกันแล้วไม่เอาแล้วขี้กาเลย ตั้งแต่เหลือกับพัวยอมทนอยู่คนเดียวไม่ยอมเอาใคร
เหลือนานเดี๋ยวมา
แต่ตอนเที่ยง นี่อดซาทนมาตั้งสี่ห้าชั่วโมงแล้ว ตับตาที่ทนไม่ได้ก็ได้ละ
นี่
ค่ะ
ร้อยจริงของเขากับป้า แสดงว่าน้องก็ อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ เอามากับฉัน
เอานะ
มาจนตามคนดู
อ๋อ ไม่บอกให้จัด
เอามากับฉัน
ก็กับฉันกับฉันน้องเดียว
ค่ะ
เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ ไป
ไปแก่น้อย
ข้างกลางคลอง
ไปกลางคลอง
ค่ะ
อย่าไปเลยกลางคลอง ใช่ไอ้เพียก น้ำใกล้เป็นลำยองกู ลำยองน้อยลำยองข้างเกล็ด เนี่ยลำยองข้างเกล็ดล่ะ จริง น้องรักปีดีว่ากับปีไม่ลอกลวง
เลยคะ
ครับ
ไม่พูดเล่นนะ
ไม่กับไม่พูดเล่นปีจะอยู่กับน้องตลอดไป แต่ตึงนี่ลูกน้องมีไหม
ลูกน้องนะจ้านกับลูกจ้างก็
อ๋อยิงนักก็ไปปืน ตามมาลูกมึงมันมีไหม
ลูกมึงไงตามใจกูออก บ้าแล้วกูแหละ
ลูกคุณนั่นมีไหม
ลูกจ้าน
เออ
อ๋อมีกะ ลูกกันสามคน ยิ่งคนใจจ้องนะ บางทีก็ยิ่งจ้องใจคนนะ
อืม มันเป็นดูอยู่ ตอนนี้แม่ไม้ลูกติด
มาติดนั่นรุดแต่เกิดนั่นแหละ ก็จะเดินอิบลูกอย่าง
อ้าว โอ้ แสดงว่าตอนนี้ อยู่กับลูก
ไม่ลูกก็อยู่แต่ไม่จ้างก็อยู่คนเดียว ขี้คลานอยู่กับลูก นะพี่นะ
ครับตกลงเอากับพี่นะ
ค่ะ พี่รู้ไหมว่า พี่จะเป็นผู้โชคดี กว่าแรกกว่าแรกแป๊บแป๊บนั่งตัดแรบไปใส่ก๋วยจั๊บ
ไอ้ก็มีกินหรอก
ไปแรกกว่าหลัว นั่งรอให้ผัวมารับ คอยโบมาเลย
อ๋อ อาจารย์ไม่จอเปิด
รุ่นหรือที่ไม่ใจอ่อนแอแล้ว
ไอ้ร้อยอะออกแอก
เมื่อตอนเช้าเราพาอาจารย์ไปโรงพยาบาลที่ชื่อปากนังโอ้คุณหมอก็ใจดีจังไปโรงพยาบาลปากนังจำวัน
เลือดสีจะไปตอนควันเพราะว่าสีนั้นมันไม่ค่อยดีตอนแล้วตอนมาช่องที่เพราะหมอบอกนี่นอนนอนกินควันฮอกแฮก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 แม่มือ
ขอบคุณครับ ให้ได้บาอยู่ปะนั้น บาใหญ่ได้ซึก ให้เปียกร้องเพลงไรก็เปียก
พี่น้องก็จอบว่าคำ
ลมหายใจ ในโรงพัก
อ๋อ
จักเพลงลมหายใจในโรงพัก
ซื้อพายหัวแดงชวนกันเล่นเค้งได้แรงหนักหนา รู้จักใครก็โทรนัดมา นั่งกันพร้อมหน้าฮอกข้าพอดีได้วงหนึ่งแล้ว แลกเบียร์เตรียมไว้ลงมือแจกพายอย่าได้รอรี กาแฟยกมาถ้ามีเจ้าบอนใจดีเพราะมีขาต้อง อ๋อ เรื่องการพนัน คนหลายชนชั้นชอบกันมากมา เตหูลองตอนวันใจใส รถจอดวงพายมากมายหลากสี หลังคนกระโจ ไอ้พวกตาหล่อแม่จ้ามาขี่ หนามั่งเพ มั่งยังดี ทำไมวันนี้ยิ่งตียิ่งตัน ดวงไม่ดีแล้วจ้า เสียง รถวอดังมาแต่ไกล ยืนแลไม่ค่อยแน่ใจ ว่ารถไอ้ไรใจซี่ปนนัน ตู้ขาวหัวแดง ใครโจ้โตแจ้งจะคิดแกล้งฉัน แม่เตวรีบวิ่งเร็วพลัน ตาจาเน่หยิกท่านให้มันรู้ไป ว่า วิ่งจนหมดแรง โดดข้ามกำแพง เมื่อยแข้งเมื่อยขา ต้องระวังทั้งหลังทั้งหน้า เข้าป่ายาคาไอ้ยาเต้นใจเฮ้ย นอนเกลือกป่าน้ำเลือดออกรามราม ก็ต้องทำใจ คนโทรแจ้งนายคือใคร ถ้าหากจับได้